ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง Sojua hunter นะครับผมนะ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการลง mod มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับในเกม GTA SAN นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยนะครับ ก็คือแอปแตกไฟล์นะครับผมนะครับ เราก็จะมาลง mod GTA นะครับ ถ้าไม่มีตัวเกม GTA เราจะลงไปเพื่ออะไรนะครับผมนะ ก็เลยนะครับ ครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนนะครับไปโหลด mod มาเลยนะครับ ส่วน mod นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
Okay.
ก็เข้าไปโหลดเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับให้ทุกคนกดโหลดเลยเลยนะครับ ก็คงจะโหลดเป็นนะครับ ถ้าโหลดไม่เป็นก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับ เมื่อเราโหลดเสร็จก็ไปดูกัน ตอนที่เราอยู่ในแอปแตกไฟล์กันเลยนะครับผม
Okay.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในแอปแตกไฟล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไปโหลดมาด้วยนะครับ นะครับ ไฟล์ของเราก็จะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับ มุมมอง เอฟ พี เอส ปรับเองได้นะครับผมนะ ก็ตัวนี้เลยนะครับ ที่ผมติ๊กไว้อยู่นี้นะครับ ก็นี่นะครับ
Okay.
ให้พวกเรานะครับ กดค้างไปที่ไฟล์เลยนะครับผม แล้วก็กดจุดสามจุดนะครับ ก็กดแตกไฟล์ไปที่นะครับ จากนั้นก็กดตกลงไปเลยนะครับ ก็จะทำการแตกไฟล์เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้มานะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ให้ทุกคนนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปที่ไฟล์เลยนะครับ กดมาจนจะถึงไฟล์กระดาษนะครับ นี่นะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับ จะให้ให้กดค้างนะครับ แล้วก็กดตัดนะครับ นั่นนะครับ ก็ให้เอาไปวางในตัวเกม จี ที เอ ของเราเลยนะครับ ก็จะอยู่ใน
Okay.
Android นะครับ Data ครับ จากนั้นนะครับก็หาไฟล์ตัวเกมเลยนะครับ ที่ผมแนะนำให้ใช้แอปนี้เนี่ยนะครับ เพราะเราจะหาไฟล์ง่ายนะครับผม ก็นี่นะครับ คอม ดอท ร็อกสตาร์ เกม ตัวนี้เลยนะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวระวังนะ นี่นะครับ วางตรงนี้นะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ ที่ คอม ดอท ร็อกสตาร์ เกม แล้วก็กดวางไปนะครับ นะครับ เราก็กดเขียนทับเลยนะครับผม ก็เสร็จอันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ไปดูกันในเกม
Okay.
จี ที เอ กันเลยนะครับผม ไปละ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม จี ที เอ นะครับ ก็ออกจากบ้านมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเดินไปที่โล่งๆก่อนนะ ก็จากนั้นนะครับ ก็ให้ทุกคนเรียกรถที่เราจะต้องการใช้เลยนะครับ ผมก็เลือกมาเลยนะครับ ผมขอเลือกแป๊บนะครับผม
Okay.
ผมก็จะใช้คันนี้นะครับ ก็โอเคเลยก็ให้เราเดินไปขึ้นรถนะครับ นี่นะครับ รถก็สวยมากเลยนะ ก็ขึ้นไปเลยนะครับผม จากนั้นนะครับ ให้พวกเรานะครับ กดไปที่ปรับมุมกล้องนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เรากดสองครั้งนะครับ ติดกันรัวๆเลยนะครับผม นี่ครับ มันก็จะเด้งมาตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เรา ยังไงล่ะ ให้เรากดตามจุดที่ผมจะมาร์กไว้บนหน้าจอเลยนะครับ ต้องกดพร้อมกันทั้งสองจุดนะครับผม
Okay.
นี่นะครับ เรากดพร้อมกันก็จะขยับได้อย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาร์กจุดเก็บไว้ให้นะครับผม นะครับ ก็ให้เราปรับตามที่เราต้องการเลยนะครับ นะครับ เราก็ปรับมุมมองตามที่เราต้องการกันเลยนะครับผม
Okay.
ก็ก็ลองกดดูนะครับ มันน่าจะได้อยู่แล้วนะ ก็โอเคครับ ก็เลือกปรับไปกันตามที่ชอบเลยนะครับผมนะ นี่นะครับก็ถือว่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปไปเลยนะครับ ผมก็จะพยายามตอบให้ทุกเม้นต์นะครับผม ก็ ครับผมไปละ